เฮ้ยแตกไปเลยดีไหม เฮ้ยอยากแตกไปเลยไหมแตกไปเลยได้นะ แตกไปก่อนเลยก็ได้นะรอบนึงเนี่ย ฉันเครียดเลยนะเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plant vs Zombie ภาค 2 วันนี้แล้วสินะวันนี้แล้วสินะคือวันที่เราจะได้เจอกับบอส แต่เดี๋ยวก่อน ฉันจะยื้อก่อน แป๊บหนึ่งนะรับของแป๊บหนึ่ง ตังรับตัง ยังมี quest ที่เราต้องเล่นอยู่นี่นะ นี่ไงเหลืออีกตั้ง5วัน เราเล่นไว้คาไว้ที่ด่าน9แล้วก็ตัวนี้เราก็กลับมา full เป็น80แล้วเดี๋ยวนะเท่ากับเราจะเล่นได้8ครั้งใช่ป่ะโดยที่ห้ามตายเลย1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยตายได้1รอบตายได้1รอบโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะกลับมาวันนี้สรุป EP นี้ขอไปเล่นอีเวนต์ก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขอไปเช็คกระถางก่อนค่ะฮึบตอนนี้ได้ตัวชกมาเฮ้ยดีมากเลยฉันจะเก็บเอาไว้เล่นตอนบอสนะ ดีมากแล้วก็เดี๋ยวไปร้านค้าแป๊บหนึ่งค่ะอุ๊ย มี costume สายจีของฉันสายจีของฉันก็มา ลูกรัก number 2 แล้วก็มีหนามนะคะหนามก็จะใส่แว่นตาเอาไปเลย 2,000 จัดไปอ่ะแวะรับของตรงนู่นนี่นั่น <laughs> มีจุดรับตังค์เยอะเหลือเกินเอาละค่ะเราจะมาเล่นอีเวนต์กันนะคะแวะมาเล่นอีเวนต์แป๊บหนึ่งนะตอนนี้เราเล่นไปถึงด่านที่9กันค่ะไปกันตายได้1ครั้งนะทุกคนตายได้1ครั้งคิดว่าตรงนี้นะไม่น่ายากหรอกอีเวนต์ตรงนี้ฉันควรพูดไหมฉันไม่ควรพูดหรือเปล่า <laughs> เอาตัวรอดจากซอมบี้นะคะ ตัวนี้เรายังไม่มีนี่สายแซ่เปล่าสายแซ่เปล่ามีตัวอันนี้ที่ถือไอ้นี่มาด้วยอะทุกคนถือไฟมาด้วยอะ เอาไงดีเอาอะไรไปดีอ่ะรอบนี้เล่นสายมืดละกันเรามี booster ตัวนี้มาด้วย จะ work ป่ะตัวนี้ติด booster นะคะทุกคนดังนั้นเนี่ย ควรเก็บไว้เล่นกับบอสดีไหมวะเนี่ย ไม่เอาตัวเมื่อกี้ไปเลย <laughs> เพราะว่าฉันจะต้องเจอบอสใหญ่อะฉันเก็บไว้เล่นกับบอสดีกว่าทุกคนอ่ะลองเอาต้นไม้ไปประมาณนี้ค่ะไปดูกันว่าจะผ่านเป้าวะ จะผ่านเป้าวะ มันเป็นการ mix and match ระหว่าง Shadow กับไม่ Shadow นะนิดนึง Shadow กับเห็ด นิดนึง อ่ะตัวนี้ อ่ะเร่งเวลานิดนึงนะคะ ฮึบ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเร่งเวลานะแป๊บนึงนะ ใจเย็นๆนะ <laughs> เพิ่มมูลเอาตังค์จากตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อย่าโผล่มาอย่างงี้ โอเค ตกใจหมด โอเค โอเค ได้อยู่ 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 เฮ้ย หรือว่าเราจะเล่นตัวนี้ตัวเดียวไปเลย ดีไหม เล่นตัวนี้ตัวเดียวไปเลย เออ เฮ้ย อันนี้ตัวเดียวก็สายโหดอยู่นะ อันนี้อย่างเดียวก็โหดอยู่นะ แป๊บนึงนะทุกคน ฉันกำลังคิดว่าข้างบนจะแตกเปล่า เฮ้ย ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ เอาตัวนี้ตัวเดียวไปเลย เอาตัวนี้ตัวเดียวไปเลย เฮ้ย ได้อยู่ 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 เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่มั่นใจในตัวนี้ได้ไง ทำไมตัวนี้มันโหดจังวะ เฮ้ย งั้นขออีกรอบนึงได้ไหม ขออีกรอบนึงนะ สายมืดกับไอตัวเหวี่ยงตัวเนี้ย ตัวกระบองเพชรตัวเนี้ย มันกระบองเพชรหรือเปล่า เห็นตรงหัวมันมีหนาม เอาอีกรอบนึง เอาอีกรอบนึง อย่านะ ตัวเนี้ย Dust Robber นะ ระวังจะถูกจัดเป็นลูกรักนะ ตอนนี้เริ่มเล็งๆแล้วนะ เอาละมาดูกันอีกทีนึง ว่าของจริงหรือเปล่า เออ อ่ะ ตังมา ฮึบ ฮึบ หมุนมา ฮึบ โอเค ของจริงหรือเปล่า เร่งเวลา เร่งเวลา เร่งเวลาแป๊บหนึ่ง มูนมา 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 เอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลย โอเค เฮ้ย ได้อยู่ นี่ เอารอบๆตรงนี้ให้หมดเลย มาดูว่าของจริงหรือเปล่านะทุกคน ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ง่ายๆนะ ขึ้นแท่นลูกรักค่ะ ขึ้นแท่นลูกรักเลย อ่ะ ส่งเข้าไปลูก สาดเข้าไป ใส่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  โอ้ ฉันอยากได้เงินอีกแล้ว แต่ว่าไม่อยากจะใส่มูลเพิ่มทุกคน อยากจะใส่ตัวนี้ให้เต็ม โอเค โอเค เราจะได้เอาไปเล่นกับบอสไง ไปสู้กับบอสเนี่ย เอาตัวนี้ไปสู้กับบอส มา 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 นี่ฉันยังไม่ได้ใช้ plant food เลยนะ ไอ้ด่านที่แล้วก็ไม่ได้ใช้นะ เฮ้ย ได้ เหมือน warm ทุกคน เหมือน warm ก่อนที่จะไปเจอบอสใหญ่ ได้ warm ด้วยทุกคน โอเค ดูจากไอตัวเห็ดตัวเนี้ย ไม่ได้ทำ damage อะไรเลยทุกคน เพราะว่าไม่มีเห็ดโผล่ขึ้นมาตรงนี้เลยอะ หรือมีฉันไม่ทันดู อ่ะ เงิน เงิน โอเค เอาใช้บ้างเหอะ plant food เต็มแล้วเนี่ย <laughs> ใช้ plant food บ้าง เต็มแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ยได้อยู่ ไม่เห็นหัวซอมบี้เลยอะ สวยไหมทุกคนวางสวยปะโอ้โคตรสวย ว้าเอาต่อไปด่าน11เดี๋ยวรับของก่อนแป๊บนึง โอเค อุ้ย Daddy Lion ป้าด่าน11ค่ะไปกัน อุ๊ยอันนี้คงใช้แผนเดิมไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> เอาตัวรอดโดยที่ไม่วางพื้นไว้ตรงนี้เลยเหรอแล้วก็อย่าให้ซอมบี้ข้าม ตรงนี้มา แล้วก็ยังมีแผนยังมี gravestone อีก อ่ะสวยแม่ก็ทิ้งมาอีกโอตายละโอตายละก็ยังคงใช้แผนเดิมในวันนี้เราจะตั้งใจมาเรียนรู้กับตัวนี้เลยจริงๆอ่ะมา ตั้งมาก่อนฮึบ ฮึบ จากนั้น นะพี่บุ๊กก็ใส่ตรงนี้ก่อน ฮึบ โอเคถอนตรงนี้สำหรับใส่มูลนะคะ โอเคถึงแม้มันจะใกล้นิดนึง แต่ว่ามันก็น่าจะช่วยกันได้นะแป๊บนึงเอาข้างบนดีกว่าข้างบนเป็นหัวกลวย แล้วก็ เริ่มไล่ใส่อันนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวกระทิงมันโผล่มา เอานี้ใส่ดักรอไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ว่ะแพ้ว่ะ เฮ้ยแพ้ไม่ได้แล้วว่ะทุกคน ตายละเอายังไงดีวะหรือว่าเราจะต้องใช้ไอตัวผลักซอมบี้ช่วยด้วยทุกคนคิดว่ายังไงคะทุกคนคิดว่ายังไง เอาเราน่าจะเอา Grape Buster มาว่ะ พลาดอีกแล้วแน่ๆเลยอะพี่บุ๊กลืมเอาไอตัว Buster มา Grape Buster มา ไม่ได้แล้วงั้นก็ต้องปลูกตรงนี้แหละตอนแรกว่าจะตรงนี้ว่าจะวางเป็นPrimal Shooter นะ Primal Pea Shooter แต่ว่าพอดีไม่ได้เอา Grape Buster มาดังนั้นตัวที่เคลียร์ Gravestone ได้ดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้แหละทุกคนโอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ขอให้มันจัดการตรงนี้เอาไงดีวะ ไอตัวนี้ไม่น่ารอดแน่เลยอะ โอเคโอเคพลาดพลาดพลาดอุ้ยแล้วอย่างนี้ฉันก็ไม่ได้อะดิฉันก็ไม่ได้ไออันนี้อะดิ เฮ้อฉันจะถึงด่าน15ไหมเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะนั่งรอเลยจนกว่าอันนี้จะเต็มฟีดเลยนะเอาใหม่ค่ะไปกันอ้าวฉันไม่ได้เอา โอ้ยลืมเอาอีนี่มาอีกแล้วโอ้ยทำไมตอนเลือกก็ชอบลืมเอามาทุกที่เลยตอนเลือกลืมเอาไอ้นี่มาทุกทีเลยทุกคนงั้นเอาไอ้นี่มาทำไมเนี่ย งั้นให้ไอ้นี่มาช่วยแล้วกัน เพราะตัวนี้มันก็น่าจะช็อตได้เร็วเหมือนกัน ลองดูลองดูลองดู โอเค อาจจะ work ก็เป็นไปได้ อาจจะ work ก็เป็นไปได้นะ อันนี้คิดว่าตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะแพ้แล้วแน่ๆเลย แล้วใครบอกว่าจะชนะล่ะโอ๊ย ใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้นะคะเป็นช่วงทำลาย gravestone ยังได้อยู่ทุกคน ค่อยๆทำลายไป ค่อยๆทำลายไปทีละนิดไปทีละนิด แล้วก็ใส่นี้เข้าไปเพื่อไม่ให้โอเค โอเคได้อยู่หลังจากนั้นเราเริ่ม สายนี้เราไม่ได้เอามูลมาด้วยแล้วจะเอามาทำไมเนี่ยงั้นก็เล่นสายนี้แล้วแหละสายผักแล้วแหละเอาตัวนี้มาแต่ไม่ได้เอามูลมานี่ฉันเป็นอะไรกับตัวเนี่ยฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ย โอเค มาแล้วก็เอานี้มา มา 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 สงสัยได้ถอนนี้แล้วแหละคน ถอน ใส่ โอเค อาจจะ work เงินมา เงินมา มีปัญหาตอนเลือกชอบลืมตลอดเลย รีบใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวกระทิงมา ใส่นี้เข้าไป อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ไอ้ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะใส่ระเบิดพื้นตรงนี้เข้าไป เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ โอ้กระทิงมาโดนระเบิดพอดีเลย เรื่องมันเกิดขึ้นจากการเลือกมาผิดอะทุกคน เกือบจะยอมซะแล้ว โอเคแล้วถ้าเกิดเราวางอันนี้ไว้อีกชั้นหนึ่งล่ะ วางไว้2ชั้นเลย ไม่ให้มันเดินเข้ามาเลย โอเค นี่ใส่ตรงนี้ ชนะแล้วค่ะทุกคน <laughs> สรุปเรามาชนะในสายที่เราคิดว่าเราไม่ชนะแล้วดูการวางของเราสวยงามมากเลยนะคะสายจีนะคะ PG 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 ต่อไปนะคะด่าน12ไปกันรอบนี้มีสายพานมาด้วยไม่ใช่สายพานรางรถไฟนะคะแล้วก็มีการกันทั่วนะคะถือแครอทมาเอาต้นไม้ไปประมาณนี้ค่ะไปกัน ใส่มูลใส่เข้าไปใส่เข้าไปปึ๊บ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  โอเค ใส่นี่เข้าไป อันนี้เอาไปรอดัก รอค่ารอค่ามาแถวไหนเดี๋ยวจะไปงับเลย เอามูลใส่เข้าไป ใส่เข้าไป หลังจากนี้ก็ เอาตัวกั้นไป ยังไงดีเดี๋ยวเอานี้ก่อน โอเคโอเคไปทีละอัน กั้นทีละอัน ฮึบ ฮึบ โอเค ได้อยู่ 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 มา น่าจะรอดแล้วแหละน่าจะรอดแล้วแหละทุกคน น่าจะได้แล้วแหละ เงินมาค่ะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเคติดตรงนี้เหรอ ชอปเปอร์งับทีเรียบร้อยค่ะ นี่จะใส่ให้เต็มเลย hopper งับที ใส่ตรงนี้โอเคเอาเดี๋ยวจะมาปักที่ของฉันเหรอแม่งปักได้ด้วย น่าหงุดหงิดจริงๆ กัดเลยลูกกัดเซิร์ฟเลยลูกกัดเลยดีมาก อ่ะมาจะเต็มแถวแล้วทุกคน จะเต็มแล้ว พ่อมดมางั้นหรือ ไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถดูดได้ใช่ไหมเดี๋ยว เอามูลไว้ตรงนี้ เงินมา โอ้ โอ้โอ้โอ้ plant food plant food โอ้เยอะเหลือเกิน plant food เยอะมาก เอาตัวนี้ดูดได้ไหมเอาตัวนี้ จัดการ กากระทั่ว คอขาดเลยทุกคนโอเคค่ะเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> เสียดายอะแพ้ไปรอบหนึ่งเสียดายอะน่าจะเล่นได้ถึงด่าน14อ่ะรอแป๊บหนึ่ง ด่าน13มาเหมือนเดิมแต่ว่าทีนี้เนี่ยทุกคนเราว่าใช้สายมืดไม่น่ารอดเพราะว่ารอบนี้แม่งมีไดโนเสาร์มาด้วยอะทุกคน อาจจะต้องใช้สายที่แบบว่า damage รุนแรงรุนแรงมากๆนั่นก็คือสาย Repeater พร้อมกับตัว Torchwood นะคะเอา Moon กับ Dust Rubber ไปด้วยแค่2อย่างแล้วก็ระเบิดพื้นค่ะอ่ะรอดูว่าจะได้หรือเปล่าเราจะแบบผสมนะผสม mix and match ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวัน มาเร่งเวลาค่ะ เร่งเวลา ฮึบ เร่งเวลาเร่งเวลาเร่งเวลาฮึบ โอเค โอ้มาโหดเหมือนกันนะเนี่ย มาโหดเหมือนกันนะเนี่ย มาทีมาหลายตัวเลยทุกคน เร่งเวลา ฮึบ ฮึบ นี่ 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 นี่ใจเย็นๆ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 ให้ฉันได้ตั้งตัวบ้างเถอะ ให้ฉันได้ตั้งตัวบ้างเถอะอันนี้ต้องมาดักไว้ตรงนี้ว่ะ เกือบไม่รอด เฮ้ย ไม่ให้เล่นสายอื่นเลยเหรอ แป๊บหนึ่ง ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ฉันว่าเราน่าจะมีปัญหากันแหละ มันโหดเกินไปปะ อ้าว ติดทันนะทัน หุยทุกคนฉันว่าเราน่าจะมีปัญหาแล้วแหละทุกคน เราน่าจะมีปัญหากันแล้ว เราน่าจะมีปัญหากันแล้ว โอ้ไม่ ไม่ ไม่ โอเคโอเคเงินมา โอ้ วุดวิดไหมเนี่ยวุดวิดไหมเนี่ยวุดวิดไหม วุดวิดไหมเอาไปอีกรอบนึง เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ สายกลางวันไม่ได้มาเลยนะคะปลุกไม่ทันมาแบบนี้แบบโคตรตกใจ อ่ะใส่เข้าไป ตุ้ม ตุ้ม โอเค โอ้ยอย่าทำร้ายกันเลย ใส่แผ่นฟูดไก่นี้ได้ไหมตุ้ม เป็นไงล่ะแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมาก ตุ้ม เฮ้ยวางไว้ตรงนี้ด้วย เรียบร้อยค่ะโอ้ยเกือบตาย โอเค ได้14อีกด่านหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะปะ ด่านนี้นะคะเอาตัวรอดโดยอีกแล้วมีไอตัวนี้มาอีกแล้ว จำกัดอีกแล้ว แล้วก็มีไอตัวนี้อยู่ข้างหลังด้วยเหรอแสดงว่าต้องหาอะไรที่มันยิงข้างหลังด้วยทุกคน นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไงยิงข้างหลังตัวนี้น่าจะได้แล้วก็วางทอดบูดเอาไว้ ได้อยู่ได้อยู่ เอาละเอาต้นไม้ไปประมาณนี้นะคะไปกันทำไมฉันเอาวอลนัทมาหลายหลายรูปแบบมากเลย อ่ะไม่เป็นไร อ่ะเงินมา เงินมา ฮึบ ฮึบ อ่ะเงินมาแล้วก็ใส่อันนี้ไปก่อนไหม ใส่ไปก่อน โอ้เดี๋ยว โอ้โหดีนะที่เอาตัวนี้มาแป๊บหนึ่งทุกคน แย่แล้ว แย่แล้วเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยแตกไปเลยดีไหม เฮ้ยอยากแตกไปเลยไหมแตกไปเลยได้นะ แตกไปก่อนเลยก็ได้นะรอบนึงเนี่ย ฉันเครียดเลยนะเนี่ย ฉันเครียดเลยนะเนี่ย โอ้โห อ่ะแตกไปเลยนะคะรอบนึง โอเคไล่แตกไปไล่แตกไล่แตกไปเลย อ่ะ อ่ะ อ่ะยังไงเนี่ย ฮึบ ตูม หลังจากนี้คงแตกไม่ได้แล้วนะทุกคนหลังจากนี้คงแตกไม่ได้แล้ว <laughs> ตกกระจาย มาอย่างนี้แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยทุกคน โอเคอ่ะตัวสุดท้ายตูมอ้าวยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ย เฮ้ยก็ได้อยู่นะชนะแล้วใช่ไหม <laughs> ตกกระจายมาแบบนี้ตกกระจายเลยทุกคนโอเค ก็ด่าน15ตังค์ไม่พอทำไงอะโอ้เสียเพชร5อันโอเคจะได้จบไปเนาะ จะได้จบไปอะห้ามแพ้นะเว้ยต้องเสียเพชรแล้วนะอะด่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกี้ยังโคตรโหดเลย <laughs> ตอนนี้ฉันจะได้ไหมทุกคน อีเวนต์นี้ฉันจะผ่านไหมทุกคน เฮ้ยดูท่าทางจาก flower นะคะน่าจะง่ายๆอยู่นะ คิดผิดหรือเปล่าวันเนี้ยมีไอตัวนี้มาด้วยอะ เราอาจจะต้องเอาโบรเวอร์ไปด้วยนะคะทุกคนเอาละเอาไปประมาณนี้นะคะไปกันนะคะขออย่างเดียวนะคะขอให้มีเวลาในการ จัดการบ้าง อย่าแบบมาเร็วขนาดนั้นฉันตกกระจายทำตัวไม่ถูก ฮึบ ฮึบ โอเค ดักไว้ก่อนมีความรู้สึกว่าแม่งต้องมา เอ้ามาข้างล่างซะด้วยทุกคน เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย ตรงนี้ก่อนนะ โอเค น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่เร่งเวลานิดนึงค่ะ โอเคน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่เหมือนมันมีเวลาให้เรานิดนึงไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะแบบเมื่อกี้ไม่ไหวเลยนะ ฮึบ โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ มาแถวนี้ใช่ไหมจะได้วางถูก ถ้าจะมาแถวนี้จะได้วางถูก โอเคข้างบนก็ต้องจัดการนะข้างบนก็ต้องจัดการ วาง chopper ไว้ตรงนี้นะ ดักไว้ก่อน อ่ะจะพุ่งเหรอจะพุ่งเหรอติดนะสิติด โอเค แถวนี้ก็ต้องวางว่ะ ปึ๊บโอเค ติดละสิติดละสิ อ่ะฉันดีแล้วที่ฉันวางไว้ตรงนี้แล้วก็ chopper วางไว้ทุกแถวเอาเงินมาตั้งนานแล้ว ฮึบฮึบ โอเค โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะ วางไว้เลย chopper โอเค ได้ ผ่านอยู่ทุกคนผ่านอยู่ ผ่านอยู่ทุกคน เอาชนะแล้วเหรอนี่จบแล้วใช่ไหมเนี่ย ใส่นี้เข้าไป เดี๋ยวก่อนสิยังเรียงไม่สวยงามเลย ยังเรียงไม่เสร็จเลย ชนะแล้วเย้ชนะแบบเสียเพชรด้วย <laughs> เสียดายอ่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็เล่นอีเวนต์จบแล้วนะคะเดี๋ยวคราวหน้านะคะก็มาเจอบอสกันค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย